สวัสดียามสายค่ะทุกคน เช้านี้พามาชมแม่กล้วยค่ะ แม่กล้วยกับลูกน้อยเนาะลงมาเล่นน้ำหลังฝนตกนะคะ ช่วงนี้ฝนตกทุกวันเลยค่ะ คลองเล็กๆที่ขุดไว้ข้างพื้นที่นะคะ ก็มีน้ำมาขังให้เรียบร้อยนะคะ แม่กล้วยกับลูกก็มาว่ายเล่นค่ะ ชอบมาก ควายชอบเล่นน้ำมากนะคะ เล่นไปด้วยเล็มหญ้าข้างๆคลองไปด้วย ส่วนลูกน้อยเจ้าเพชรตะวันนะคะ นี่ก็ชอบกินดินมาก เป็นควายน้อยที่ชอบกินดินมากๆค่ะทุกคน เสริมพยาธิให้กับร่างกายตัวเองชัดๆเลย มองอะไรจ๊ะ หนูมองอะไรเพชรตะวัน อ้ายดินอร่อยจังเลย ดินอร่อยจังเลย หางชี้ โอ้ย อึใส่น้ำ เออ แล้วก็เล่นน้ำ ไปละ อึเสร็จแล้วไปแล้วหาแม่ดีกว่า อย่าไปใกล้ถนนนะ มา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 นี่ ตัวเล็กค่อนข้างจะรู้เรื่องนะคะ แต่ชอบวิ่งค่ะทุกคน แม่เขาก็จะแบบห่วงๆนิดนึง แม่เขาห่วงลูกเนาะ เดี๋ยวกินไปกินมาสักพักหนึ่งก็จะมาลงเล่นน้ำนะคะ เขาชอบเล่นน้ำมากค่ะทุกคน <laughs> เมื่อกี้คนเขาหัวเราะ หัวเราะที่ลูกควาย ลูกควายวิ่ง เอาสนุก โอ้ สนุก สนุกมาก โอ้ สนุกมากเลย โอ้โห สนุกมากเลย
น้ำลายห้อยเลย
เออ เอาวิ่งไป วิ่งไป เนี่ยค่ะ เจ้าเพชรตะวัน อายุ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วค่ะ คลอดมาได้ ยี่สิบเอ็ด วันแล้ว แข็งแรงมากค่ะ โตเร็วมากค่ะทุกคน เหนื่อยแล้ว อ้าปากแล้ว เหนื่อยมาก เพชรตะวัน อย่าวิ่งไปไกลนะ มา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  อืม ดื้อ วิ่งเล่นใหญ่เลย แดดกำลังร้อนนะคะ ไปเลยเข้าร่มเลย แดดออกแล้ว เออ วิ่งใหญ่เลย โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็พามาชมลูกควายวิ่งเล่นนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาทุกท่านไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะคะ สวัสดีค่ะ